สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ้าสบายดีตอนบ่ายพี่น้อง มาแต่ในเมืองเลยเนาะ อยู่หน้าบ้านพี่น้อง เอียงจังหวะ บ่ายมาเพราะว่าครึ้มคือฝนสิตกนี่พี่น้องบางเที่ยงนี่แดดฮ้อน38องศา บ่ได้ว่าฮ้อนลวกเลยเลยพี่น้องเอ้ย จนออกฮ้อน อยู่ในหน้าบ้าน ค่ำแล้วก็เริ่มมีลมครึ้ม ได้ยินเขาเจ้าว่าฝนสิตกบ่ฮู้ว่ามัน สิมาฮอดบ้านเฮาบ่ แต่ว่าก็ครึ้มอยู่เด้พี่น้อง
ตกกระจกกันนั่นอย่าลม
เนาะ พี่น้อง มื้อนี้แสงจันทร์นางบอกว่ามีอัน เมนูใหม่มานำเสนอ เดี๋ยวสิมาลองชิมมึงเนาะ แล้วก็พอดีสิออกไปนา สิพามาลาไปหาอัน เหล่าขู่เหล่าคนพี่น้อง หมู่หยังของนางแหละเพราะว่าใกล้สิฮอด มื้องานแล้วเนาะ อึกกระทึกและ มื้ออื่น มื้อที่21บ่บาลี มื้อวันที่20พี่น้องเด้ ครึ้มแป๊บเดียวก็แดดออกมาอีกแล้ว นี่มันแดดแล้วก็เอาออกมากางร่มแล้วก็หื้อพี่น้อง ปาลีมาแต่ไส
สบายดีพี่น้อง
ฮะ
มากวาดเฮือนนะเบาแป๊บ
มาทูเฮือน
ตูเฮือน
ว่ามีแต่ขี้แมงอัน ขี้นก
ว้าย แต่ว่ามันอีหยัง
เฮือนมันเลยแหละพี่น้อง อยู่ในบ้านนะนกกระจาบหลายหลาย
โอ้ยบ่ได้ย่านกูย่านคน
บ่ได้ย้านวุ่น
ปังอยู่กะ
ขี้เนี่ยอัน นกกับขี้เกียจหลายพี่น้อง
มันอันลีอันหล่อเนี่ยมันคาบขึ้นนี่
ตาเขาผสมน้อยหนึ่งแบบ
เออ มันคาบ
แสงจันทร์ อหย่างก็เมนูใหม่น่ะชามะนาวบ่ ชามะนาวบ้านเฮาเอิ้นชามะนาวเนาะ
บัตรเตเลียง
เออจะเลี้ยงเนาะ
เจ้ากินสมเยอะ
ธรรมดา ปลาเรียบ่
บ่นี่ของ
กินแล้ว เพิ่นได้แล้วจอกหนึ่งพี่น้อง
เฮ้ย
อากาศร้อนสุดคำสิบรรยายมันเริ่มใกล้สอดสงกรานต์แล้วฮะ
ใส่ไข่หมกเยอะ
มีไข่หมกนำบ่ ป้า
อันนี้ทางลูกค้าเด้อปกติเขาบ่ใส่ดอก
ใส่นะคะ คันว่ามีแล้วก็ใส่ แตะเลียงใส่ไข่มุกนำอีกเด้อพี่น้อง
ตามใจลูกค้า
นางตามใจลูกค้า ห้างก็เป็นมื้อนี้มื้อทำอิฐเนาะ
แม่น
นางได้เมนูใหม่มา ตัวบ่มีซื้อมานะบ่
แม่นให้หัวหน้าซื้อมาให้
โอ้ หัวหน้าซื้อมาตั้งแต่ บ่แม่นหิวมาตั้งแต่สุรินทร์พุ่นบ่แซง
ไปไทย
โอ้แม่
ชามะนาวบ้านสะลอยเอิ้นแตะเลียงพี่น้อง เมนูใหม่ของ แสงจันทร์พี่น้องจ๋า
ตั้งแต่เฮ็ดป้ายมาจะได้ขายนี่แหละ
หากะสิมีเนาะ มันมีแต่ในอันนี้ อยู่ในสื่อซื่อๆว่าชามะนาวมันก็สิมีเนาะ
มันก็สิได้เฮ็ด
นางหากะสิเฮ็ดพี่น้อง
เป็นน้ำเย็นได้มันนี่ เป็นจังไรแล้ว
ที่บ่มีอัน น้ำอันปั้นมะพร้าวนั่นก็คือมันหาพร้าวยากพี่น้อง
มีแต่น้ำแบบเป็นน้ำเป็นขวดแบบนี้
อ้อ
แซ่บคือกันเด้
แต่แบบ มันก็แซ่บคือกัน แต่ว่ามะพร้าวสดที่แบบว่าเราปั้นใส่แล้วมันหายาก
นี่จ้า
นี่ได้แล้ว
ซิมซิม
นี่พี่น้อง
เป็นจังไดแซ่บบ่
ยัง
ซิม สบายดี พี่น้องจ้า
นี่เมนูใหม่นางใส่ไข่มุกพร้อมเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิมาลองชิมกันเนาะ
เอาเลย
กินผู้เดียวมันสิแซ่บบ่ แต่ก็ต้องลองชิมเนาะพี่น้อง
แม่น
นี่พี่น้อง เมนูใหม่ของร้านแสงจันทร์เรามาชิมมึงก่อนเนาะ เด็กๆบ่อยู่มื้อนี้ไปโรงเรียนวันนี้เป็นวันจันทร์พี่น้อง เดี๋ยวกินแล้วก็สิออกนาใกล้สิฮอดอัน ยามเกลือหมูแล้วตอนเที่ยงอีแม่เกลือ พอเข้าในเมืองมาแปลงรถ บ่าวอ้อยนอนสลบอยู่ในห้อง ไปตั้งแต่เช้า จนบ่ายไปเสียแล้ว แปลงรถมันต้องใช้เวลาเบิดมื้ออะพี่น้อง
แซ่บบ่เฮ้ย
แค่ มันอยากผาดบ่แซง
ฮะ
มันอยากผาดเลย
ฝาด
แล้วเป็นน้ำลิ้นเขาบอก
ต้องมาพอ
แต่มาตายพี่ก่อนเนาะ
แซ่บอยู่ แต่รสชาติมันสิแตกต่างเพราะเขาใส่ไข่มุกเนาะ มันสิแตกต่างกัน
ปกติบ่มีผู้ใดใส่
แม่นปกติเขาเจ้าบ่ได้ใส่ แตะเลียงพี่น้อง <laughs> เคยได้ยินบ่บาสลอยเอิ้นแตะเลียง อยู่ไทยสิเอิ้นชามะนาวพี่น้อง จอกละ20บ่แซง
แม่
20ก็10,000กีบพี่น้อง สายไข่มุกต้องมาแล้วล่ะ กินยังก็ต้องใส่พี่น้อง เอาไปมากินกาแฟก็สิใส่นาง สดชื่น
ค่อยไปตอนแรก
ไปขายจักจอกเลยแซง
ไม่ได้บ่ จักเด็ก
ฮ้อนนางคือสิได้ขายดีเพราะมันฮ้อน
เอาไปใช้
มันครึ้มมันซะเราอยากให้ฝนตกลงมาแฮงอยู่ คือสิมีแฮง หลังคาเรือนก็พอได้ล้างขี้ฝุ่นลงแหน่พี่น้อง
รถไฟจะจอดนะ หน้าบ้าน
ไม่เฒ่ามาแล้ว
เดี๋ยวป้าไปลาดเอามันยังไงลูก
ฮะ
ไม่พี่ป้า ยังมาถามพันมา
เอ้าคืออยู่หงแท้
มื้ออื่นบ่จ้า
คือจังหวะมื้อนี้
บ่แหวบ่ มันต้องแหวไหม
น้องเมยก็เลิกโรงเรียน มาลองชิมเมนูใหม่ ของแสงจันทร์ เมยชิมป่ะเนี่ย แล้วให้เอ้ยแซงส่งให้เนี่ยบ่ อันนี้เมนูใหม่เลย
ทำบางอย่าง
ชามะนาว ไปกินแหละ ให้เอ้ยแซงส่งให้
อ๋ออิ่มเลย
กินหยังมา
น้ำปลา
เพิ่นก็เลิกโรงเรียน
เป็นหยัง
3:30 4 โมง บางมื้อก็4:30เลิก
เอาไปหอบปุ๊บ
พี่น้องอยู่ไทย ฮ้อนบ่มื้อนี้ มันก็อาบน้ำแล้ว
จับกินไม่ง่ายบ่ได้ เออเลย
ตั้งใจจะออกนาบ่
ไปกันไหนมา
อืม
แล้วสิมาเอาอันนี้
ชื่นใจพี่น้อง
ไปไป
เดี๋ยวออกไปจังสิไปเบิ่งอัน ป่าว่า เรือเป็ดกินนั้นหัวหน้าเก็บมื้อเช้ากับข้าวแม่น้องเมยได้หลายบ่ เรือเป็ดกิน ตื่นมาว่าน้ำแห้งเบิดพี่น้อง
โอ้เมื่อยทุกคน แดดขึ้นมาอีกแล้ว
มันใกล้ฮอดปีใหม่ใกล้ฮอดสงกรานต์นะพี่น้องแดดอ้าวแบบ อยู่ยากอยู่ได้แต่ในเฮือนออกมานี่แหบเบิด
ปาดทางเลย เนี่ยแต่ว่าใช่
อีแม่ก็ออกหน้าเศร้าๆพุ่นล่ะ
ดำไปเลยนะมันแดดนี่
ไม่ได้แต่ดังเสีย
มันคือหนาหน้ามันก็มัน
เมื่อออกหน้าอัปรีออกหน้า เพิ่นข่าวมาทูเฮือนไอ้ลูกชายเพิ่นพี่น้อง แซงเจ้าค่ายเลยจักจอกเลยอันนี้นะ
ไหน
แต่เลี้ยงนี่
ร้ายเลยได้
ตายแล้วบ่
หนึ่งสอง
พอนางโพสต์ลงอัน Facebook เด้พี่น้องเขาเจ้าหูเขาเจ้าก็มาซื้อแบบ เมนูแปลกใหม่มันก็สมๆมันกินแล้วมันกินง่ายนะเนาะ
บอกยามหอนๆกินแล้วมันกิน
มันสดชื่น อากาศร้อนๆนี่ เรากินชานมชานแบบ กินหลายๆแบบเป็นหวัดได้บาดนี้ แซ่บๆ มักกินแต่ไข่มุก แต่ว่ากินหลายบ่ดีเขาเจ้าว่าแต่มัก <laughs> รู้อยู่แต่มัก อืม แซ่บอยู่พี่น้อง เมนูใหม่ของร้านโปรดอุดหนุนนางนี่เด้อพี่น้องจ๋า พี่น้อง โอ้ว่าแล้วก็จักสวรรค์ไปใส่เบาะแทง
จักเบอร์ไซมาแต่ปักซองเลยจ้ะ
มาแล้วจับสอง ยังบ่เห็นนางอยู่พี่น้อง วันนี้วันเกิดสาววันพี่น้อง Happy Birthday แต่นางบ่อยู่ นางออกหน้าบ่รู้นางไปใส่
ถ้าไปเอาเครื่องนะจ๊ะถ้าไปเลย
แต่ก็ อุ้ย สาวหลอยน่ะก็ลืม คันวันเกิดน้องยามใดนะ ว่าสิสั่งแสงจันทร์น่ะก็ลืมจนฮอดมื้อมัน จะได้คิดพ้อว่าวันเกิดน้อง คันเฮ็ดก็บ่ทัน เพราะว่าแสงยาก เฮ็ดเค้กมันต้องได้ออเดอร์ มื้อนี้เนาะ มื้ออื่นเอาแบบนี้ นางเฮ็ดหยังมื้อคืน ปินหานตะเวนนางก็เฮ็ดเค้ก แค่แม่ซื้อกะสิซื้อเค้กหั้นแหละพี่น้อง มาให้นางเป่าแบบพอดีใจนะเนาะ แต่สำหรับสาวหลอยวันเกิดบ่ซีเรียส บ่จัด บ่เป่าเค้กก็ได้ แบบว่า มันก็บ่ได้จัด จัดเฮ็ดหยังเนาะ แบบมันก็คือว่าธรรมดา แต่ว่าปีแล้วนี่เนาะ พอดีสาวหลอยเอากันกับอันบ่าวอ้อยและอันพี่นิด ซื้ออันเค้กให้เนาะ ให้บ่าวอ้อยมาเซอร์ไพรส์แล้ว ปีแล้วก็คือปีกายนั่นเอง ภาษาลาวเนาะ เว้าได้หลายคำเลยพี่น้อง วันนี้สายเดี่ยวแล้วพี่น้อง โสดหัวติด <laughs> โอ้ สวรรค์ไปหาอัน ไปเยะ ไปติดอัน จักจั่นกับอัน ยายรุ่นจักได้หลายบ่ อาจสิได้อยู่ ทีแรกว่าสิพากันไปนำกันแหละ แต่ว่าไปซ่อมรถ ที่ซ่อมน่ะมันมีบ่อนรั่วพี่น้อง มันบ่แม่นว่าเราเปลี่ยนแล้วอันกรอง อันแนวกรองแอร์ สำหรับเปลี่ยนแล้ว มันมีบ่อนรั่วทางหน้ากับทางหลัง เขาเจ้าอัดไว้ให้แล้ว แล้วก็เป่าฝุ่นหยังออก ต้องทำใจพี่น้อง ขนาดมันมีบ่อนรั่ว เราขี่ไปละอองฝุ่นมันยังเข้าเลย ขย้อนสิมันมีบ่อนรั่ว ต้องได้ใส่แมสตลอด สำหรับไปนี่ ก็เลยไปแปลงให้มันแล้วซะเนาะ เพื่อตัวเจ้าของเอง แล้วก็เตรียมไว้เพื่อว่า FC อำมาลามา เพื่อว่าได้ไปรับหั้นนะพี่น้อง ก็ต้องเตรียมไว้เนาะ ก็เพื่อรถเจ้าของเลยเนาะพี่น้อง ให้มันใหม่ ขี้ฝุ่นโอบมันกลายเป็นรถห้างทันทีเลยเด้อ ก็พูดดิ แล้วก็ล้างมาเลย แล้วก็สิเอาอันผ้าคลุมไว้ คันซั้นน่ะตื่นมานะพี่น้อง รถนะ <laughs> เฮ็ดออกลอกอยู่ พอรถเที่ยวอยู่เบิดมื้อ ขี้ฝุ่นนะ แซ่บ สิไปหาเงินมาจ่ายนางก่อน แสงเขาบ่ติดหนี้เจ้ายังจะบอก
จ้าข้าวบ่จื้อ
บ่ได้ติดเนาะคือว่าเนาะ ติดเยอะ
อ้าวบ่ค่อยจื้อเลย
บ่ได้ติดเนาะ
ถามมื้อได้แล้วเลย
บ่ได้ติดดอก
บ่ติดดอก
แต่เก่ายังว่าติดหนี้ค่าบัตรนาง แต่นางไปเติมรายเดือนแล้วบ่ไหวพี่น้องเว้าดี เอาไปมาคลิปหนึ่งอะช่องบัตรก็มี มือหนึ่งสี่หาบัตร ไปตั้งรายเดือนมันก็ใครแน่มันบ่กุ้มเดือนแต่ว่ามันก็ประหยัดต้นทุนลงนี่เนาะ พอเข้าลิ้นธรรมดามันก็บ่เปลืองหรอกเพราะว่าเราโหลดคลิปมันต้องได้ใช้สัญญาณแรงนะเนาะพี่น้อง ลูกค้ามาอีกแล้ว อันนี้ทิพ
โอเคบ่
เมนูยอดฮิตที่ได้ขายดีพี่น้อง มีกาแฟ ชานม ชาเขียว แต่ขายดีแฮงพี่น้อง ที่สำคัญยามมื้อเช้าแล้วกาแฟขายดีแฮงเขาเจ้ามักกินเพราะว่าผู้ชายเนาะ จะมักกินกาแฟถ้าเรากินแบบ มันแพ้เลยมันแบบใจสั่นเนาะ แซ่บพี่น้องเมนูใหม่ ของร้านแสงจันทร์เนาะพี่น้องจ๋า มื้อวันงานนางก็ว่าสิขายของอยู่ นางสิขายน้ำแหละแต่ว่า ต้องให้นางส่งใส่ขวด มื้ออยู่นามีงานหมอลำอะเนาะ นางส่งใส่ขวดมันจังทัน เฮาสิไปส่งแบบมันบ่ทันลูกค้าเด้เฮาก็ส่งใส่ขวดใส่ขวดไว้ก็บ่หลายอย่างเนาะ แซ่บพี่น้องเมนูใหม่ของร้านสายเดี่ยวอันนี้เนาะ เดี๋ยวซอสิออกตาก่อนเนาะพี่น้องจ้ามื้อนี้ซอจะได้เก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้เนาะมาซิมเมนูใหม่ร้านแสงจันทร์ของร้านแสงจันทร์น้องสาวพี่น้อง คือแตะเลียงนั่นเองเนาะพี่น้องจ้าไปแล้วเนาะพอกันคลิปหน้าเด้อขอบใจ FC เบิดสุขุสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้สาวลอยและก็ครอบครัวตลอดมานะพี่น้องไปแล้วเด้อ สบายดี